สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บทที่ 8 เรื่องมุม EP 73 มุม ส่วนประกอบมุม การเรียกชื่อมุม ครูผู้สอนคือครู Pawariza อ่อนขำ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูสร้างคลิปวิดีโอการสอนต่อไป Pawariza Channel ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ 1. นักเรียนสามารถบอกชื่อมุม และส่วนประกอบของมุมได้ 2. นักเรียนมีความมุ่งมั่นพยายามทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ค่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนนั้นเราอยู่ในช่วงคณิตคิดสนุก คณิตคิดสนุกในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะ ว่าอันไหนคือ เส้นตรง อันไหนคือส่วนของเส้นตรง และอันไหนคือรังสีนะคะ ให้นักเรียนบอกมาเป็นชื่อนะคะ ถ้าตอบได้ก็เขียนในเศษกระดาษแล้วก็ตอบลงไปในห้องไลน์ที่มีคุณครู Pawariza อยู่ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมุม ส่วนประกอบมุม การเรียกชื่อมุมค่ะ ให้นักเรียนนะคะ พับ กระดาษนะคะ แล้วลากเส้นตามขอบกระดาษที่พับทำให้เกิดมุมดังนี้ค่ะ พับครั้งที่ 1 พับครั้งที่ 2 นะคะ แล้วก็จะเกิดมุมตามที่ต้องการนะคะ อันนี้เป็นการลองให้พับดูนะคะ แต่ถ้าเกิดใครพับไม่ได้ เดี๋ยวพอมา ตอนเรียนออนไซต์นะคะ คุณครูก็จะพับให้ดูนะคะ ทีนี้เรากำหนดจุด A จุด B และจุด C ดังรูปนะคะ ให้ลากเส้นนะคะ ให้ลากรังสีนะคะรังสี BA ก็คือต้องลากจาก B ไปหา A แล้วก็จะเป็นลูกศรนะคะ และรังสี BC ก็คือลากจากจุด B ไปลูกศรก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อลากรังสีเราจะพบว่ารังสี2เส้นนั้นมีจุดปลายจุดเดียวกันนั่นคือจุด B รูปนี้ที่ได้ก็จะเรียกว่าจุด B เป็นมุมใช่ไหมคะ เป็นมุม รังสี2เส้นเนี่ยที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน เราจะเรียกว่ามุมนะคะดังนั้นถ้าเกิดคุณครูถามว่ามุมคืออะไร มุมก็คือรังสีอะค่ะ รังสี2เส้นนะ ต้องประกอบด้วยเส้นที่1 แล้วก็เส้นที่2ค่ะ โดยที่รังสีเส้นแรกเราจะเรียกว่าแขนของมุมนะคะ รังสีเส้นที่2เราก็เรียกแขนของมุมเหมือนกัน จุดที่เป็นจุดปลายของรังสีทั้ง2เส้นเราจะเรียกว่าจุดยอดมุมค่ะ รังสี2เส้นนี้เรียกว่าแขนของมุมอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็จุดปลายเราจะเรียกว่าจุดยอดมุมค่ะ จากรูปนะคะจุด O เป็นจุดยอดมุมของ OT และ ON เห็นไหมคะ OT สังเกตไหมคะสัญลักษณ์ OT เห็นไหมรังสี OT แล้วก็รังสี ON นะคะรวมกันนะคะ ไปบรรจบกันที่จุดเดียวกันก็คือจุดยอดมุมนะคะก็คือจุด O นะคะ เราจะเรียกมุม TON นะคะหรือเราจะเขียนว่า TON หรือมุม TON แบบนี้ก็ได้นะคะสัญลักษณ์แบบนี้ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ หรือเราจะเรียกว่ามุม NOT จะเรียก TON หรือ NOT ก็ได้นะคะสัญลักษณ์ก็จะเขียนแบบนี้ถ้าเป็นหมวกเราจะเรียกหมวกใช่ไหมคะถ้าเป็นหมวกเราจะอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมาย น้อยกว่าแบบนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างไม่ใช่เครื่องหมายน้อยกว่านะมันจะเป็นเครื่องหมายของมุมอะค่ะที่เขียนแบบนี้นะคะจะมีความต่างกับเครื่องหมายน้อยกว่านะคะเราก็จะเขียนไว้ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ในการเขียนชื่อมุมอะค่ะเราจะใช้พยัญชนะไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่3ตัวนะคะ โดยใช้ชื่อจุดยอดเนี่ยมุมเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะซึ่งตรงนี้จุดยอดมุมก็คือจุด O ในทางปฏิบัติอะค่ะเราจะไม่เขียนจุดบนรังสีนะคะก็คือเราจะเขียนเป็นมุมแบบนี้เลย แต่ และก็อาจจะไม่ได้เขียนหัวลูกศรก็ได้นะคะแบบนี้แบบนี้ก็มีค่าเท่ากันนะคะอันนี้ก็ให้เป็นความรู้เบื้องต้นนะคะให้นักเรียนได้รู้ว่าโอ้ถ้าไม่สังเกตว่าไม่มีจุดก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องมีจุดก็ได้หรือถ้าไม่มีหัวรังสีก็ได้เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่จุดยอดมุมนะคะเป็นมุมเพียงมุมเดียวอันนี้เรียกว่ามุมเพียงมุมเดียวนะคะ เราจะเรียกชื่อมุมอาจเรียกตามชื่อจุดยอดนะคะอย่างเช่นมุม B นะคะเราจะเรียกมุม B อย่างเงี้ยค่ะมุม B หรือแทนสัญลักษณ์ว่ามุม B แบบนี้นะคะเราจะเรียกชื่อเขาเต็มๆว่า A B C ก็ได้ ในกรณีที่จุดยอดมุมเป็น ของมุมหลายมุมการเรียกชื่อมุมอาจใช้ตัวเลขกำกับเพื่ออ้างถึงมุมที่ต้องการนะคะเช่นนะคะ จุด B เป็นจุดยอดมุมของ A B C A B D นะคะแล้วก็ D B C เห็นไหมคะดังนั้น A B C เนี่ยอาจจะเรียกเนี่ย A B C นะคะจะเรียกว่ามุมที่1นะคะก็เขียนแทนด้วยมุมที่1นะคะมีสามเหลี่ยมอยู่บนหัวเลข1แล้วจะเรียกว่ามุม1แล้วเราจะเรียก A B D ว่ามุม2หรือสัญลักษณ์ว่าเลข2แล้วก็มีสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนนะคะแต่จะไม่นิยมใช้ตัวเลขกำกับเพื่ออ้างถึง D นะคะ B C ตรงนี้จะไม่นิยมนะคะ นักเรียนลองเติมคำตอบสิคะชื่อมุมนี้เราเรียกว่ามุมอะไร เก่งมากค่ะ มุม DEF นะคะ DEF หรือ FED ได้นะคะ โดยมีจุดอะไรเป็นจุดยอดคะ จุด E เก่งมากนะคะ ชื่อแขนของมุมก็คือจะเป็นรังสีอะไรคะ EF ใช่ไหมคะ กับรังสี ED ถูกต้อง ข้อ1นักเรียนมาช่วยคุณครูตอบพร้อมกัน ชื่อมุมก็ต้องเรียกเต็มใช่ไหมคะ T P N หรือ NPT จุดยอดคือจุด P นะคะ ชื่อแขนของมุมก็คือ รังสี PT นะคะ กับรังสี PN มีใคร มีข้อสงสัยนะคะ ถามได้นะคะ ถามได้ เราจะมาดูมุมนะคะ ที่เป็นตามคำนิยามนะคะ มุมเป็นรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน รังสีสองเส้นนี้เราจะเรียกว่าแขนของมุม และจุดปลายนะคะ ที่เป็นจุดเดียวกันเราจะเรียกว่าจุดยอดมุม การใช้สัญลักษณ์บอกชื่อมุม เช่น มุม ABC เขียนแทนด้วย ABC หรือ มุม ABC นะคะ จะไม่เขียนว่ามุม คือจะไม่เขียนซ้ำกัน ถ้าเราจะใช้คำพูดเราก็เขียนไปเลยว่ามุม ABC โดยไม่มีสัญลักษณ์ แต่ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์เราก็จะเขียนเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ อาจจะมี สามเหลี่ยมแหลมๆบนหัว B หรืออาจจะเป็นข้างหน้าก็ได้นะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 46 แล้วก็หน้า 47 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างในหน้า 46 กันนะคะ ชื่อมุม ชื่อมุมน่าจะเป็นอะไรคะ KTC หรือ CTK นะคะ จุดยอดคือจุด T นะคะ ชื่อแขนของมุมคือรังสี TK กับรังสี TC เห็นไหมคะ TK กับ TC ต่อมาตัวอย่างในหน้า 47 นะคะ จากรูปเขียนชื่อมุมที่เป็นมุมที่ ต่างกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ C เอามุมเอาตรงนี้นะ C D E F นะคะมุมแรก C D F นะคะ F D E นะคะ ต่อมา E D B นะคะ ต่อมานะคะ B D C แล้วก็เป็นอะไรคะ C D E ไล่ไปอีกนะคะ แล้วก็อะไรคะ F D B อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ลองเขียนดูว่าให้ได้มากที่สุดนะคะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ ในวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องมุมนะคะ เป็นการเขียนว่า มุมเนี่ยมีนิยามนะคะ เกิดจากรังสีสองเส้นนะคะ โดยที่มีจุดปลายอยู่จุดเดียวกัน นะคะ มุมก็คือเกิดจากรังสีสองเส้นมีจุดปลายจุดเดียวกัน มุมก็จะมีการเขียนสัญลักษณ์นะคะ อาจจะเป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมบนหัวมุมที่เป็นจุดยอดนะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ขอนักเรียนนะคะ ทุกคนค่อยๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในเรื่องนี้เป็นเรื่องบทใหม่ที่นักเรียนรู้สึกว่า มันยากนะไม่คุ้นเคย แต่เราก็ไม่เกินความพยายามของเรานะคะ ก็ขอนักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัด ถ้ามีคำถามใดๆสามารถสอบถามคุณครูประจำกลุ่มได้ 4/1 ถามกับคุณครู Pawariza 4/2 และ 4/3 ถามกับคุณครูธัญนันท์ขอนักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบายค่ะ